เรานึกถึงฉะเชิงเทราทีไรเราก็นึกถึงการมาไหว้พระ
ใช่
ก็ไม่นึกว่าที่นี่จะมีแกรนด์แคนยอนด้วย ORA Goodcat ใช้มา สาม ปีแล้วอ่ะเราชอบอะไรไม่ชอบอะไร
อ่า
พี่เนี่ยรุ่นแรกเลยล้านสอง
จุกจุก สวัสดีครับผมโก้แล้วก็พี่โอ๊ตจาก Space Bar นะครับ วันนี้เราอยู่กันบนรถ Good Cat จี ที ครับผม
ที่มาของคลิปนี้นะครับก็คือว่าพอดีว่าเอา ORA Goodcat อ่ะที่ใช้อยู่เนี่ยไปเข้าศูนย์อ่าไปอัปเดตเฟิร์มแวร์ก็เลยติดต่อทาง Great Wall Motor ว่าเฮ้ยเราอยากจะได้ ORA Goodcat จี ที อันเนี้ยขับมาทำรีวิวแบบ one day trip
แต่ว่ารุ่นที่พี่โอ๊ตขับเนี่ยไม่ใช่รุ่น จี ที ใช่ไหม
ไม่ใช่คือรุ่นนี้พี่ขับเป็นรุ่น Ultra ธรรมดาเป็นแมวจีนพี่เนี่ยรุ่นแรกเลยล้านสอง
อ๋อ อ๋อ จุกจุก
พอขึ้นมาขับแล้วเนี่ยจะบอกว่าแมวจีนกับแมวไทยอ่ะมันมีความแตกต่างกันพอสมควร
ผมจำได้ว่ารถพี่อ่ะเกียร์มันจะอยู่ตรงนี้ใช่ไหม
ใช่
อ๋อ
แล้วมันหมุนแล้วมันเข้ายากอ่ะเอ็น
ไม่
อาร์ เข้า เอ็น อาร์ เวลาจะถอยหลังอ่ะเออเดินหน้าถอยหลังมันหมุนแล้วมันฟรีตลอดไง
ก็เปลี่ยนมาอยู่ใกล้ๆมือเลยสบายๆ
ใช่แล้วก็ จี ที จะได้ฝาหลังไฟฟ้ามาให้ด้วยพี่เจ็บใจที่สุดเลยอยากได้มากแมวจีนไม่ให้มาพวงมาลัยขึ้นลงแล้วก็ดึงเข้าดึงออกได้แมวจีนได้แค่ขึ้นกับลง แล้วก็ข้างในของ ORA Goodcat จี ที นะครับก็คือตัวนี้ข้างนอกเป็น Sun Black ใช่ไหมเป็นสีเหลืองดำข้างในเขาก็ตกแต่งเป็นสีเหลืองดำแล้วก็เบาะเขาจะเป็นเบาะสไตล์ racing ก็คือจะแตกต่างจากตัว Ultra Ultra เป็นเบาะธรรมดาเบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้าแล้วก็ อ่าเบาะคู่หน้าเป็นเบาะเป่าลมเย็นได้ด้วยอ่าที่บังแดดหน้ามีกระจกมองหลังพร้อมไฟส่องสว่างมาให้ด้านบนมี panoramic glass roof แล้วก็มีซันรูฟแล้วก็คันนี้เป็นรถไฟฟ้า ที่ยังมีปุ่มเหลืออยู่คือวันนี้เขาเปิดตัวออกมาเนี่ย คนก็จะบอกว่าเอ้ยรถไฟฟ้าปุ่มมันน้อยปัจจุบันนี้อย่าเรียกว่าปุ่มน้อยเรียกว่าปุ่มแทบไม่เหลือแล้ว ORA Goodcat ก็เลยกลายเป็นรถไฟฟ้าที่ยังมีปุ่มเยอะให้เรากดอยู่
ถือว่าเยอะแล้ว
ถือว่าเยอะละ
เรามาถึงที่แรกแล้วครับบ่อดินคาเฟ่
แต่ก่อนที่เราจะเข้าไปที่คาเฟ่ก็เดี๋ยวเราไปดูรอบคันก่อนแล้วกันเนอะ
อ่า
ดูแบบเร็วๆเพราะว่าคันนี้ออกมานานแล้ว
ด้านหน้าเนี่ย สังเกตดีๆเขาจะคุมโทนนะเป็นสีดำเหลือง และในส่วนของด้านข้างอย่างแรกที่สะดุดตาเลยคือนี่ครับวงล้อของเขาเป็นล้ออัลลอยสิบแปดนิ้วแล้วก็มีสีเหลือง ตัวคาลิปเปอร์เบรกก็จะเป็นสีเหลืองนะครับก็เป็นเอกลักษณ์ของรุ่น จี ที ส่วนของด้านหลังเนี่ยที่ผมว่าก็เป็นจุดเด่นของรุ่น จี ที นี่เลยครับสปอยเลอร์หลังสวยมาก ส่วนของด้านล่าง diffuser เนี่ยก็จะมีโทนสีเป็นสีคาร์บอนตัดกับสีเหลืองนี่ดำเหลืองสวยๆเลยครับโอเคก็ประมาณนี้นะเพราะว่ารถคันนี้เขาออกมานานแล้วแหละแต่ว่าตอนนี้เข้าไปกินก่อนไหมพี่
ใช่ ถ้าเราจะเข้าคาเฟ่นะเราก็ไปทางนี้แต่ถ้าเราอยากไปแกรนด์แคนยอนเราต้องไปทางนู้น บ่อดินคาเฟ่เนี่ยก็อยู่ที่จังหวัดฉะเชิงเทราขับรถจากกรุงเทพมาก็ไม่ได้ไกลมาก
โอ้ยแป๊บเดียว
ประมาณชั่วโมงกว่าๆเรามาบางทีเรามาไหว้พงไหว้พระไหว้หลวงพ่อโสธรเสร็จก็อาจจะเลยมาหน่อยนึง
คือมาที่เนี่ยค่อนข้างคุ้มตรงที่ว่าเดินทางไม่ไกลแล้วก็ได้บรรยากาศวิวแบบ unseen
อืม
แถมยังมีน้องๆที่เป็นสัตว์เลี้ยงอยู่ที่เนี่ยน่ารัก
มีทั้งไอ้ส้มทั้งไอ้สลิดมีหมู
โอ้โหหมูก็มา
หมูก็มา
โอ้โห
แล้วก็บรรยากาศข้างหน้านี่ก็เป็นริมน้ำเนี่ยก็เออบรรยากาศก็ชิลๆสบายดี
คือถ้าใครอยู่กรุงเทพอยากจะแวะมาใช้เวลาไม่นาน one day trip แนะนำที่นี่เลยครับ
แล้วก็ไฮไลท์สำคัญที่เนี่ยคือเขามีแบ็คแคนยอนของตัวเอง
แกรนด์แคนยอนหรือเปล่า
เออเอาใหม่
<laughs> มาดูแกรนด์แคนยอนหน่อยครับที่เป็นไฮไลท์ของที่นี่นะไป
น่าเสียดายวันนี้ทางลงอ่ะเขาไม่ดี
น้องเหมียวเราน่าจะท้องแตกแน่เลย เนี่ยจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าน้ำไม่ขึ้นมาถึงตรงนี้เราสามารถเอารถลงมาเข้าไปตรงนั้นได้เลยอ่ะนั่นน่ะ เนี่ย ถ้าวันนี้เข้าไปได้นะ ผมจะเอา Good Cat จี ที เข้าไปดิฟในนั้นสัก สองสาม รอบอะ แต่วันนี้ไม่ได้อะ
เดี๋ยวเราไปต่อยสักที่ดีกว่า
อ่ะ
ไหนๆเราก็เอารถเข้ามาละ
ก็
ก็เดี๋ยวเราไปสักที่หนึ่งแล้วเราค่อยกลับกรุงเทพ
เอาให้คุ้มนะพี่นะ
อืม
ขอพูดถึง feeling การขับขี่หน่อยนะครับระหว่างที่เรากำลังจะไปอีกที่นึงเนี่ยผมได้ลองขับมาสักระยะหนึ่งแล้วผมรู้สึกว่าการเร่งของเขานี่สนุกมากนะมันผมบอกไม่ถูกอ่ะคือกดนิดนึงก็พุ่งแล้วอะครับด้วยความที่มอเตอร์เขาใหญ่ด้วยใช่ไหม
ตัวนี้ จี ที มอเตอร์เขาจะใหญ่กว่าตัวปกติ ORA Goodcat จี ที คันนี้สเปคเขาก็คือแรงม้าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดแรงม้าสองร้อยห้าสิบนิวตันเมตร
อืม อืม
อืมศูนย์ถึงร้อยเขาเคลมอยู่ที่แปดวิ
โอ้นี่ขนาดแปดวิผมยังรู้สึกตึงๆเท้าเลยนะ โอเคอยู่นะครับทีนี้มาดูเรื่องของช่วงล่างการซับแรงกระแทกของเขาหน่อยนะ ผมมองว่า character ของ Good Cat จี ที เนี่ยน่าจะเป็น feeling ของสปอร์ตสปอร์ตหน่อยครับให้ความรู้สึกรับรู้ถึงพื้นถนน คือก็บอกตรงๆอ่ะมันก็รู้สึกแข็งๆหน่อยอะครับแล้วก็เวลาเจอเนินหรืออะไรที่จะทำให้รถกระเด้งกระเด้งก็รับแรงกระแทกแบบรู้สึกได้เลยนุ่มไปไหน <laughs> หายไปไหนแมวจีนแมวไทยเหมือนกันไหมครับ feeling นี้
เหมือนกันแต่พี่ว่าแมวจีนนะแข็งกว่า แข็งกว่านี้เออถ้าได้พี่ใช้อ่ะก็คือโอ้โหตอนนั้นขับไปเกาะช้างอ่ะบอกเลยคนนั่งหลังบอกว่าโอ้โหพี่บอกตรงๆเลยว่าข้างหลังนั่งแล้วไม่สบายเลย
อ๋อ โอ้เออจริงนะผมรู้สึกว่า Good Cat จี ที เนี่ยเขาทำมาเอาใจคนขับนะ ความรู้สึกผมคือขับสนุก feeling เบาะนั่งอะไรเนี่ยโหดีพวงมาลัยจับถนัดมือถึงแม้อาจจะดูใหญ่ๆไปหน่อยแต่ก็โอเค
อืม น้ำหนักพออะไรเบาไปนิดนึง
ใช่ใช่เอออีกเรื่องหนึ่งเลยคือน้ำหนักพวงมาลัยค่อนข้างเบาการเลี้ยวการคุมวงล้อเนี่ยมันมันอาจจะไม่ได้มีช่วงฟรีเยอะ กระดิกนิดนึงนี่เอาละล้อส่ายแล้ว แต่มันให้ feeling ที่ควบคุมแล้วมันเนี่ย เนี่ยควบคุมแล้วมันทันใจเหมือนกันนะ พวงมาลัยเขาอาจจะเบาหน่อย ไม่ได้มีความหนืดมือไม่ได้ต้านมือ ตรงเนี้ยผมมองว่าถ้าเกิดปรับให้พวงมาลัยมีน้ำหนักขึ้นหน่อยก็อาจจะทำให้ feeling มันสปอร์ตขึ้นไปอีก ตอนนี้มันยังรู้สึกก้ำก้ำกึ่งกึ่งอยู่อะมันยังไม่ได้สปอร์ตจ๋าแบบเต็มตัว ยังมีความแบบกลัวว่าเราจะขับยากอยู่อะ
แล้วตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่ที่ทะเลน้ำจืดวังคู เป็นส่วนหนึ่งของอ่างเก็บน้ำเขื่อนระบม ใครจะคิดว่าฉะเชิงเทราจะมีที่อย่างนี้
อ่า
นอกจากเหนือจากการไหว้พระ เราไม่ได้มาไหว้พระอย่างเดียว มาที่นี่ก็ยังมีแบบว่าธรรมชาติ
ใช่
มีอ่างเก็บน้ำมีแกรนด์แคนยอน
จริง
มีอะไรให้เราแบบว่าน่าไปเยอะนะจังหวัดนี้
เอาจริงๆหลากหลายนะ แต่ว่าโดยพื้นฐานแล้วเวลาเรานึกถึงจังหวัดฉะเชิงเทราเราจะนึกถึงแปดริ้วหลวงพ่อโสธรเออมีมากกว่านี้ครับ
ไหว้พระอ่า ใช่ แต่ว่าน่าเสียดายนิดนึง
เออ
ที่เรามาวันนี้น้ำท่วมเต็มไปหมดเลย จริงๆที่ตรงนี้มันต้องเป็นลานกว้าง แล้วรถอาจจะลงไปวิ่งได้ถึงตรงนู้นเลย แต่ตอนนี้น้ำเต็ม
โอ้ย ภาพที่นึกนะ ตอนแรกนะกะว่าแบบโอ้จะเอารถลงไปตรงนั้นแล้วอะแต่วันนี้ก็
ได้แค่นี้
<sighs> ตามสไตล์ช่องเรานะ ไม่ค่อยมีอะไรราบรื่นเลยนะ
อืม แล้วก็ไม่ต้องกังวลนะว่าถ้าเกิดมาแถวนี้แล้วจะไม่มีของกิน โอ้นี่ร้านลุงเต็มไปหมดเลยเนี่ย
อ่า จริงๆแถวเนี้ย
มีทั้งร้านขายลูกชงลูกชิ้น
แถวเนี้ยเขาจะมีชื่อเฉพาะของเขาด้วยนะเนี่ยเขาเขียนว่าตลาดน้ำเอ้ย
ทะเลวังพู
ใช่
ถ้าจะมาตรงนี้นะ คืออย่าไป search ว่าเขื่อนระบมนะ ถ้ามาที่นี่ต้อง
อ่า
search ว่าทะเลน้ำจืดวังพู
อ่าที่เนี่ยแหละครับ
ฉะเชิงเทรา อืม
ตอนแรกเราไปผิดไง
ใช่ เราหลงไง เรา search เขื่อนระบม เราก็ไปตรงนู้นเลย ตรงสันเขื่อนเลย
แต่ถ้าใครอยากไปชมวิว แบบว่าแวะหลาย ๆ ที่แบตเตอรี่รถเหลืออย่างเงี้ยแวะไปดูได้นะครับ
ทางนู้นสวยนะคือถนนสวยแล้วก็บนเขื่อนก็สวยด้วย
อืม ใช่ครับ
อืมแต่ว่ามันอาจจะไม่มีสิ่งอำนวยความสะดวก แล้วก็ไม่มีที่ให้เราลงนั่งเล่น
อืม
อืม
โอเค เดี๋ยวตอนนี้ก็ใกล้จะพระอาทิตย์ตกแล้วแหละ เดี๋ยวเราอิ่มเอมกับบรรยากาศแป๊บนึงแล้วเดี๋ยวขับรถกลับกันดีกว่าครับชมวิวก่อนครับโหอย่างสวย
เดี๋ยวเราจะกลับกรุงเทพแล้ว เราขอสรุปกันในรถแล้วกัน เพราะว่าตอนนี้เดี๋ยวมันจะมืดซะก่อน
ความรู้สึกอย่างแรกเลยที่ผมรู้สึกชอบเลยนะคือชอบดีไซน์ภายในเขา คือภายนอกอะชอบชอบตั้งแต่แรกเห็นอยู่แล้วคือมันมีความเท่ Sun Black อะแค่ชื่อสีก็เท่แล้วดำเหลือง แล้วก็รู้สึกว่าวัสดุที่เขาให้มามันไม่ได้ดูแลยากอะปล่อยเซอร์เซอร์ก็น่าจะอยู่สภาพนี้พี่ใช้มาวัสดุของเก่าตอนแมวจีนก็วัสดุเดียวกันใช่ไหมครับ
วัสดุเดียวกัน ก็คือวัสดุภายในก็ยังเหมือนเดิม ยังไม่ได้ยังไม่ได้ดูเก่าหรือแบบว่าจะดูย่นหรือดูยุบอะไร ก็ตอนแรกคิดว่ามันก็ยังกังวลอยู่ว่าวัสดุภายในจะทนไหม
อ่า
สรุปก็คือไม่ได้มีปัญหาอะไร
โอเค
ตัวรถก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรก็คือใช้งานได้ปกติไม่ได้มีปัญหาเรื่องขึ้นเต่าเรื่องอะไรที่เขาเจอกันเพราะว่าอย่างพี่ใช้ก็ไม่ได้ไปขึ้นดงขึ้นดอยอะไร
อ่าฮะอ่าฮะ
วิ่งในเมืองธรรมดามันไม่มีปัญหาอยู่แล้ว
อืม
อ่าแล้วก็จุดที่ไม่ชอบที่ใช้มาสามปีขอตัดออกในบางอย่างแล้วกันเพราะว่าในตัวไทยได้ปรับปรุงไปหมดแล้วอะไรเงี้ยแต่จุดที่ยังไม่ชอบที่ยังมีอยู่ก็คืออยากให้ไฟอ่ะส่องแผนที่ตรงเนี้ยมันแยกซ้ายขวาได้เพราะว่าอันนี้มันติดกัน
อืม
เวลากลางคืนมันเปิดเนี่ยข้างนึงเปิดแต่อีกข้างนึงมันติดด้วยเนี่ยมันทำให้เราแสบตาเวลาขับรถ
อืม
แล้วก็จุดที่สองก็คือไม่มีไฟส่องสว่างด้านหลัง
อืมจริง
เวลาเราหยิบของกลางคืนเนี่ยมันจะมืด
ต้องมานั่งเปิดไฟแฟลชมือถือ
ใช่แล้วก็ช่วงล่างเขาไม่ได้นิ่ม
อืม
ออกแนวแข็งกระด้างเลยแหละ
อ่า
อ่าแต่ว่าตัวไทยเนี่ยก็คือนุ่มขึ้นนะนุ่มขึ้นกว่าตัวจีนละตัวจีนนี่โอ้กระดกกระเดกเลยและอีกจุดหนึ่งที่เป็นปัญหาคลาสสิกของ ORA Goodcat เลยก็คือ จอช้า
ยังช้าอยู่เหรอ
ยังช้าอยู่ก็คือเวลาเรากดอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยมันจะช้ากว่ามันจะทำงาน
โอ้ย
มีกดนับนะอ่ะกดปุ๊บหนึ่งสอง สามอ่าสิ่งที่ไม่ชอบอีกอันหนึ่งก็คือ Memory เบาะ มันต้องมาปรับในจอคือพี่เวลาใช้พี่สลับกับแฟนใช้ใช่ไหมแล้วทีเนี้ย
อืม
เวลาเราปรับเบาะเป็นของเราแล้วคนอื่นมาขับ แล้วจะกลับมาของเราอ่ะเวลาสตาร์ทรถอ่ะคือมันใช้เวลามากนะกว่าหน้าจออันนี้จะบูตขึ้นมา
ปาไปกี่วิ
อ่าหน้าจอบูตขึ้นมาเสร็จปุ๊บกดเข้าไป หนึ่งหนึ่งคำสั่งสองคำสั่งสามคำสั่งกว่าจะเจอว่าอ่า Memory Seat อยู่ตรงนี้นะเราสับเปลี่ยนคนขับกันแบบริมถนนอย่างเงี้ย
โอ้
จะปรับเร็วๆมันก็ปรับไม่ได้ไงเออ
ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว
อยากให้มีแบบปุ่มแยกออกมามากกว่า Android Auto และ Apple CarPlay ยังต้องต่อสายอยู่
ว่าน่าเสียดาย
อืมแล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือต้องเข้าใจว่าที่เก็บของด้านหลังเขาอ่ะ มันเล็กคือมันเหมือนจะกว้างนะแต่เบาะหลังมันเอนอย่างนี้แล้วก็ฝาท้ายอ่ะมันเอนอย่างนี้เพราะฉะนั้นมันเป็นสามเหลี่ยม
ครับ อ๋อ มันเลยบีบให้พื้นที่เก็บของน้อย
ใช่พื้นที่เก็บของอ่ะมันเก็บได้น้อยอย่างพี่อย่างเงี้ยเลี้ยงหมาแล้วพี่ชอบเอาหมาไปเดินเล่นอย่างเงี้ยอ่าก็
อืม
รถเข็นหมาใส่ไม่ได้ ต้องพับเบาะ
แล้ว ต้องต้องไว้ตรงนี้ป่ะ
ใช่ต้องพับเบาะอืมถ้าไม่พับเบาะก็คือรถเข็นหมาพี่ใส่ไม่ได้แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่เป็นปัญหาก็คือเขาไม่ให้ที่ปัดน้ำฝนหลัง
อืม อันนี้ก็ไม่ก็ไม่มีเหรอ
ไม่มี
เอ้า
ใช่อันนี้ไม่มีคือมันมันมันจำเป็นนะเอาจริงๆ
อ่า
คือบางคนก็จะบอกว่าเอ้ยมันไม่จำเป็นมันเป็น aerodynamic แต่ว่าฝุ่นมันจับอืมแล้วก็คือมันเป็นรถท้ายตัดอะเวลาวิ่งบางทีฝุ่นมันวนอยู่ท้ายรถอะเราก็อยากจะแบบมีปัดน้ำฝนปัดทำความสะอาดบ้างอะไรอย่างนี้
อืม นึกว่ามีนะเนี่ยอ๋อแต่มีไล่ฝ้ามานะ
อืม มีไฟฟ้าแต่ไม่มีที่ปัดน้ำฝนหลังแล้วอ่ะแล้วก็จุดที่ไม่ชอบอีกก็คือเบาะ
อืม
คือเบาะ Good Cat อ่ะมันเป็นเบาะที่สั้นอ่ะ
อืม
เหมือนกับเวลาเรานั่งอ่ะมันไม่ถึงตรงช่วงข้อพับอ่ะแล้วก็เหมือนเบาะมันจะเอนลงอย่างนี้นิดนึง
อ๋อ
ทำให้เวลาขับนานๆอ่ะมันเมื่อย
อืม
อืมอันนี้คือจุดที่พี่ไม่ชอบนะคนอื่นอาจจะแบบไม่ได้ติดปัญหานี้ก็ได้ไงแต่ว่าอันนี้คือปัญหาที่พี่รู้สึกว่าพี่เจอในแมวจีนและแมวไทยก็ยังมีอยู่
อืม
อ่าแต่ว่าชื่นชมทาง Great Wall นะว่าเขาก็ฟังเสียงผู้บริโภคแล้วก็ปรับปรุงหลายๆอย่างไปให้อย่างเรื่องเกียร์เรื่องอะไรเขาก็ปรับปรุงมาให้แต่โดยรวมปัจจุบันนี้ก็คือ อยากจะบอกว่า ORA Goodcat ก็เป็นรถที่ดีใช้มา สามสี่ ปีก็ยังรู้สึกว่าไม่เสียดายที่ซื้อมา
อือหือ
จะเสียดายอย่างเดียวก็คือทำไมกูไม่ซื้อตอนแปดแสนกว่าวะกูมาซื้อตอนล้านสอง
ปะโท
คือตอนนี้ราคาลงมาสมเหตุสมผลแล้วก็คือตัวธรรมดาอยู่ที่
ครับ
หกแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท
อืม
ตัว Ultra อยู่ที่ เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท
อืม
ส่วนตัว จี ที ตัวนี้อ่าก็อยู่ที่ แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท
ไม่ถึงล้าน
ไม่ถึงล้าน
ตอนพี่ซื้อ ตอนพี่ซื้อรุ่นไม่ได้รุ่นท็อปด้วยนะ ล้านสองโอ้ย
ล้านสองใช่
เจ็บแทน
แล้วก็วันนี้ต้องขอขอบคุณ Great Wall Motor Thailand ที่
ครับ
ให้เรายืมรถ ORA Goodcat จี ที คันนี้มารีวิว
อ่า ใช่ ได้มาเที่ยว one day trip ที่ฉะเชิงเทราครับ
แล้วก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามให้เราด้วยนะครับผม เราจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปดีๆ
ครับผม
อ่า คลิปหน้าเราจะพาไปชมรถอะไรยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ขอปิดคลิปแค่นี้แล้วกัน เจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย
ไปกลับกรุงเทพกัน
กลับแล้ว มืดแล้ว